สวัสดีค่ะ อยู่กับสมร ชาแนลนะคะ ดอกไม้ซันเวียนะคะ โอ้ยสวยงามมากพี่น้องเอ้ยไป เดี๋ยวเราจะ ตอนนี้เราอยู่ในสวนสุขใช่ไหมแล้วเราจะไปบ้านนายช่างนะว่าบ้านนายช่างมีอะไรมาส่ง ห้องน้องน้ำมนต์น้องโอมนะคะ มีอะไรมาส่งทำบ้านน้องโอมนะคะ ห้องนอนน้องโอมยังไม่ได้ขึ้นเสาเลยนะคะ ของมาส่งอ๋ออิฐบล็อกนะคะ FC บล็อกมาส่งอีกแล้วนะคะ เยอะเลยนะคะ ห้องนอนน้องโอมคือยังไม่ได้ยกเสานะคะ ตอนนี้บล็อกมาแล้วนะคะหนึ่งคันของบ่าวนุก็ขนมาอีกเต็มคันนะคะ นี่ห้องนอนน้องโอมนะคะ ยังไม่ได้ยกเสาเลย มีแต่หน้าต่างนะคะ โอ้เสร็จไวจัง มาถึงเสร็จแล้วนะคะ เสร็จเร็วคืออย่างแต่อันนี้เหลืออีกหนึ่งคันยังไม่ได้มาโอ้เยอะเลยนะคะ เต็มคันรถเลย นี่หนึ่งคันนะคะ
ต้องทำอีก
สองคันรถเลยนะคะ
โอ้ไงพี่
ว่าจังไดเอาเว้ามาใช่ไหมเอาให้เว้าคือบ่เว้าบัดนี้หันหลังให้เวลาให้เว้าแล้วบ่เว้าตอนบ่ทันได้ถ่ายคือเว้าดีแท้
YouTube
มุมนู้น อุ้ยสมอนยายสมอนถ่ายพอเจ็ดดีครับ สวัสดีครับ เรามาดู สองสาวกับอีกหนึ่งหนุ่ม กรรมกรแห่งทุ่งนาลุงพล
ให้ภาพ และเสียงโดย
บ่าวสี่
รีบจับภาพกางเกงลายไปนะ เดี๋ยวจะหายไปแล้ว
หายไปใส่แล้วบ่เบื่อแล้วบ่หรือเบื่อโลกแล้วบ่
เบื่อแล้ว
เบื่อโลก
เบื่อโลกแล้ว
ถุงมืออยู่ใส่นอกบาดทีนี้คือบ่ได้เอามา
ยายบ่ต้องยายบ่ต้องยายนะ
โอ้ท้องฟ้าบานฟ้า
เอาเพนเอาพอแล้วล่ะมาให้ยายเลยไป
โอ้ยาย
ยายสมอนก็มาสร้างแต่ภาพแล้วก็ไป
เอาโตเฮ็ดยายสร้างภาพก็ดีแล้วถ้ามันเข้าในเข้มโตแหน่จักหน่อยนึงเห็นว่าก็ได้เพื่อมีคนติดตาม
แม่นบอก โอ้ย
มันว่าแม่นของเบาได้นี่มันของหนักได้นี่
คนติดตามหลายก็ข่อยยังมาแย่งไปอยู่
ฮะ
ฝากกดติดตามให้ยายสมอนนะครับสองที นั่นบอกแล้วอยู่ซื้อๆเป็นได
เขียวแล้วมัน
ยายตั้งจนเสือมันถึงแตก
ดูไปเรื่อยๆนะครับยายสมรก็อยากเป็นสาวกันเลยไปทำ ปูนมาต้องเลยแต่ผมยกเอง
นะ
ปูนมาต้องแล้วยกเอง พยายามยายสมรแย่งเขายก
ไม่บอกไว้ก่อนค่ะ
ลูกไปอยู่
ห่างจังได กินมือ
กินมือแหละ
ไปบอกแล้วให้เจ้าอยู่ซื่อๆ
อันนั้นไม่ถึงมือ ไม่ได้กินเลย ศีรษะเลย ไฟมันจะแตก
ไฟมาอย่างนี้
มาแล้ว มามึงหันนะ มาแล้วข่อยก็ย่างมานี่ ไปหันสิหาหมองไปนวดอยู่นี่ ข่อยก็สิไปหาหมองนวดอยู่ เอาโทรศัพท์ไปทำ ไปหาให้เขาบล็อกนั่นบล็อกอีเมล บล็อก password ไอ้โฟโต้ มันชอบไป นั่นเอง
บอกเขาซ่อมให้ดีที่สุดจ่ายไม่อั้น บอกช่างอ่ะบอกให้ดีพูดให้เพราะ
ฮะ
ยายสมรเอาโทรศัพท์ไปซ่อมนะพูดกับช่างเพราะ
พูดว่าไง พูดเข้าแบบไหนอะ
ซ่อมให้ยาให้ดีที่สุดไม่อั้นงบไม่อั้นอย่างนี้
อืมไม่อั้น
เขาก็จะบอกว่ายายซื้อเครื่องใหม่เลย
เหรอ
ไม่ได้
ตังมา
เพราะว่า
2 นาที
เครื่องนั้นถ่าย TikTok ได้สวย
กล้องเนี่ยกี่ตัวเป็นเนาะกล้องอะไรเนาะ
ฮะ
กล้องกับกี่ตัวคนเป็นเนาะ
ตัวบา
โอ้ เห็นในคนงามๆกี่ลายเลยเนาะ
โอ้ยายงามมาจะเถอะ
เออเจ้าเลยไปสอบดูเนาะกล้อง
บ่ได้ดอก อันไหนก็ยังเนาะติวติวอยู่
แน่ฮู้แล้วนี่คอยเก็บภาพอยู่เด้อนี่เด้อเจ้าเด้อยายสมรเด้อ
เออก็เก็บที่แล้วสิได้ออกช่องใหญ่
นั่งให้กำลังใจอยู่
โอ้ยสร้างภาพมันอยู่นี่
ป้าดช่องแสนใหญ่แต่อยากออกเด้
ไปละเมื่อยแท้คอยไปซื้อนั่นน่ะ
ย่างมาวนเบิ่งแต่กล้องเขาก็บ่ย่องเด้
บ่ให้แต่อยากออกช่องไง
ไปเบิ่งนี่ 140ก้อน
นะ
140ก้อนผมคอยไปซื้อมาเนี่ย
เจ้าถือกล้องไว้เห็นหยังเจ้าคือบ่วางไว้มันบ่แล่นหนีดอก
คอยไปซื้อมาแล้ว140ก้อน พอละเมื่อยแท้ยืนเบิ่งเขาจะยก
เขาบ่ได้ยกให้เจ้าบ่ได้ยกแค่เขายกให้เด้
ก็นั่นละ เราต้องไปยืนนับได้ตากแดดน้ำข้าเจ้าคนไหน พยายามมันบ่ครบ
ไปซอยเขาเจ้านับบ่ ขอเวลา3 นาที ปล่อยให้ยายต้องไปต้องมา โอ๊ะโอ๊ะโอ๊ย
น่ะอีกแล้ว
ใส่ถุงมือก็สูงมือเพียวๆเนาะ น้ำปูนได้นี่ ปูนกับหินด้วยกัน ฝากช่องด้วยนะคะ สมร ชาแนลค่ะ
ไม่ต้องเบิ่ง
เฮ้ยแม่เขาตา
ไม่ต้องเบิ่งเล่าดอก
เบิ่ง สิไปนำนาซอย
หืม
ผู้ใดอยากส่องฟังอยู่สิไปดำนาซอย ปีนี้ข่อยสิไปดำนา ไปดำนาซอยแม่บาวนุ ไปซอยภาษา
ก็ได้เบิดแรงอยู่ ว่าฮอดดำนาอะไรเจ้าก็ได้
โอ้ยเดี๋ยวมันก็ถึงแล้วเรียนอีกจักเดือนหนึ่ง ข่อยไปหนีเด้อถ้าเบิ่งเด้อถ้าเพิ่นดำนาข่อย ไปจัก3 มื้อ รับรองว่า ได้ผู้ติดตามอย่างน้อยก็3,000 3 มื้อ
โอ้
แต่ก่อนน่ะไปมื้อละ4,000เด้อ ค่อยฟังมาจากดำนาแล้วเนี่ยช่องค่อยเกิดมาจากดำนาเนี่ย ค่อยต้องไปดำนาช่วยภาษา
เอายังมาขายนะวะ
ข้ามดแดง
อาหารสูงมาอีกแล้ว
ไข่มด
ไข่มดแดง
อาหารใส่สูงมาอีกแล้ว
จะเป็นไข่บ้ามันนะจ๊ะ
นะ
ไข่อะ
ไข่หล่อโอ้
ย่างไปย่างไป ไปเบิ่งซื้อๆนะบ่ได้ซื้อได้น่ะ
กินไข่สั่นฟ้าบ่ไข่มดแดงถุงละ50 บาทนะ
กินอยู่ถ้ายายซื้อให้กิน
ไม่มีคือหรอก
นั่น
เอาตัวเองเวลาที่
ซื้อให้กินแหน่
ไข่มดแดงเอาบ่บานุ ไข่หน่อย สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก็ได้จ้า ใครจะกินไข่มดแดงหุ่นก็มาขายไข่มดแดงเด้อพี่น้อง กิโลละ400พุ่นเด้อพุ่น
ปูนก็ให้เบามืดเด้อ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวปูนผมเดี๋ยวผมยกเอง
บามือเขารับปากแล้วว่าเขาจะยกเองนะคะ
สำหรับคลิปนี้ก็ยาวหน่อยเนาะขอบคุณทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะครับบ่าวมืดเจ้าปูน
ไม่ยาวครับ8 นาทีพอดีครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ